สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับโครงการรับจำนำข้าวดูไปแล้วก็เหมือนกับเป็นหนังเรื่องยาวนะครับมีหลายภาคหลายตอนเหลือเกินนะครับหลังจากที่หลายๆคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่รับคำร้องกรณีที่มีการยื่นให้มีการตีความว่าโครงการนี้จะเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแต่ล่าสุดนะครับ40 สว ก็ได้มีการรวบรวมรายชื่อสว 67 คนนะครับยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาเพื่อที่จะให้นำเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเข้าข่ายมาตรา 190 ในวรรค 2 หรือไม่นะครับเพราะจะต้องการให้ผ่านการพิจารณาของสภาหรือไม่เพราะว่าทาง 40 สว นั้นก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องแบกรับภาระเรื่องของงบประมาณหลายแสนล้านบาทนะครับรวมทั้งโครงการรับจำนำข้าวนั้นจะทำให้อุตสาหกรรมการธุรกิจการค้าข้าวทั้งในและต่างประเทศได้รับความเสียหายหรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงเราพูดถึงเรื่องนี้กันมาหลายครั้งหลายตอนหลายภาคเหมือนกันนะครับคืนนี้เราก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวทำอย่างไรถึงจะไม่ผิดกฎหมายและระบายข้าวออกหรือขายข้าวอย่างไรถึงจะทำให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนครับในช่วงหน้าจะพูดคุยในเรื่องนี้กับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:00 นที่ NBT ฟันธงครับ
เมื่อมนุษย์ทำลายสมดุลทางธรรมชาติ แล้วมนุษย์ก็เป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ร่วมสร้างอนาคต ลดภัยพิบัติ ระดมพลังพลิกฟื้นคืนผืนป่า ในทุกชุมชน ทั่วประเทศ
คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:00 นที่ NBT ฟันธงครับ แขกรับเชิญที่จะร่วมกันวิเคราะห์และก็ฟันธงในโครงการรับจำนำข้าวว่าทำอย่างไรถึงจะระบายข้าวออกให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะครับและจะไม่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับนั่นก็คือท่านพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าร่วมกันฟันธงได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วโครงการรับจำนำข้าวนั้นจะทำให้ภาวะของการขาดทุนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือจะทำอย่างไรที่จะให้ขาดทุนน้อยที่สุดและไม่ผิดกฎหมายรวมทั้งท่านผู้ชมมีคำถามหรือมีข้อสังเกตเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับที่02
ครับ
275 4225นะครับ02 275 4225 และก็ SMS นะครับ422 1001นะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ในคืนนี้ฟันธงอย่างไรถึงจะระบายข้าวออกหรือขายข้าวอย่างไรถึงจะ ขาดทุนน้อยที่สุดเพราะว่ามันมี วิพากษ์วิจารณ์ว่าถึงอย่างไรก็ตามก็ขาดทุนแน่ๆอาจจะเป็น300,000 ล้าน400,000 ล้านก็ว่าไปแต่ความคิดเห็นหรือคำแนะนำของท่านเองที่จะให้กับรัฐบาลนี้ในการที่จะระบายข้าวออกให้เร็วที่สุดและขาดทุนน้อยที่สุดทำอย่างไรฮะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าเราดูตัวเลขในขณะนี้ ผมคิดว่า ถ้าเปรียบเทียบว่าวันนี้ราคาที่เขาซื้อขายกันในตลาด
ครับ
ก็คงจะไม่เกิน600 เหรียญต่อตัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่จากต้นทุนจำนำ 15,000 ข้าวขาวนะ
ครับ
ก็ของเราอยู่ประมาณ800ฟังดูแล้วมัน น่าตกใจ
ใช่ฮะ
แล้วมันก็คงจะต้อง
200 เหรียญนะฮะ
200 เหรียญ นะครับถ้าดูตัวเลขยิ่งดูตัวเลขยิ่งไปใหญ่โอ้โหยิ่งขาดทุนเยอะ
ครับ
แต่ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมแล้วไม่น่าหนักใจ
เพราะทำยังไงฮะ
เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการบริหารจัดการยังไงให้มันตรงวัตถุประสงค์แล้วก็
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือ เป้าหมายคือเราให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับคือจริงๆแล้วถ้าวิธีการในขณะนี้ถ้าเราขายข้าวอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ชี้แจงว่ามีการขายแบบ
ใช่ครับ
G2G นะครับซึ่ง ก็อาจจะมีตอนนี้ท่านสวก็ไปยื่นอยู่เหมือนกันว่ามันขัดต่อกฎหมายไหมต้องมีการมาตรา190หรือไม่
ครับ ใช่เพราะว่าจะต้องขายกับประเทศอื่นอาจจะต้องมีการทำสัญญาอะไรต่างๆ
ใช่
MOU หรือว่า G2G จะกระทบหรือเปล่าอันนั้นก็เดี๋ยวก็ว่างอีกที
อันนั้นผมถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งซึ่งคิดว่าก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เราเคยทำกันมาก่อน
ครับ
ไม่ใช่ไม่เคยทำ
ครับ
อันนี้ส่วนในแง่ของกฎหมายนั้นคงต้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นักกฎหมายก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
นัก ในฐานะที่ต้องขายเนี่ยฮะทำอย่างไรในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
คือสมัยผมนี่ต้องบอกเลยว่า
ครับ
เป็นความโชคดีที่ราคาข้าวเนี่ยมันสูงมากในประวัติศาสตร์ก็ เรียกว่าขายข้าวขาวในตัน ไปถึง 1,200 เหรียญท่านสมัครยิ้มอยู่ตอนนั้น
ครับ
ราคาเนี่ยไปได้ดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เรียกว่า ความต้องการสูง
ครับ
ปริมาณเรามีน้อย
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่ในโอกาสขณะนี้ซึ่ง พี่น้องประชาชนอาจจะบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลโหรับจำนำข่าวมาจำนำเยอะเรามีของเยอะมาก
อืม อืมเก็บไว้เยอะ
เราจะขาย
อย่างไร
ขาดทุนไหม
อา
ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเทียบราคาตอนนี้มันดูน่าตกใจว่าเราคงจะขาดทุนเยอะบางคนคิดคำนวณไปแบบปีหนึ่งเราผลิตเป็นข้าวเปลือกได้30ล้านตันเป็นข้าวสารทั้ง20ล้านตันถ้าวันนี้ส่วนต่าง200เหรียญเนี่ย
ครับ
โอ้โหตันละ 6,000 ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ถ้าตีว่าสักเหรียญละ30บาทเนี่ย
ครับ
6,000 คูณ20ล้านตัน
อือฮึ อืม
เราจะต้องขาดทุนถึงประมาณ
กี่แสนอา
120,000 ล้าน
ครับ
บางคนพูดไปไกลถึงขนาดว่าโอ้รัฐบาลที่ขาดทุน
400,000 ล้าน
ใช้เงินต้อง400,000 กว่าล้านคงขาดทุนเยอะมากเนี่ยเพิ่งผ่านครม.ไป 405,000 ล้าน
ครับ
เป็นโครงการที่รัฐบาลเอามาใช้ในการโครงการที่นั้นแต่ต้องเรียนว่าถ้าเราดูข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่เราใช้เงินไป400,000 กว่าล้านสมมุติใช้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เรายังมีข้าวอยู่นะครับ
อืม
ยังไม่ได้ขาย
ครับ
ส่วนที่บอกขายแล้วจะขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าส่วนต่างตอนนี้มันขาดทุน
อา ครับ
ถ้าขายตอนนี้ขาดทุนอย่างที่เขาพูด
อือฮึ
แต่ผมบอกว่าถ้าลองไปดู ถ้ารู้ข้อมูลจริงๆอย่างที่ผมพูดเสมอผมเคยไปพูดหลายทีว่า
ครับ อือฮึ
ถ้าเรารู้ข้อมูลจริงๆว่าในโลกนี้เนี่ย ประเทศที่ส่งออกข้าวเนี่ย มีไม่กี่ประเทศของไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราผลิตได้มากเขาแต่เราส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง
ในโลกเนี่ยมีข้าวอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะที่จะเรียกว่าเลี้ยงคนทั้งโลกอยู่ตอนนี้ใน3-4ประเทศที่เป็นผู้ส่งออกหลัก
คือ ถ้าไปดูข้อมูลได้เลยนะในของสหรัฐเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เลยว่าทั้งโลกเนี่ยปีหนึ่งเขาซื้อขายข้าวประมาณ30ล้านตันข้าวสาร
ครับ ครับซึ่งในจำนวนนี้เป็นของไทยเท่าไหร่
ประมาณ10ล้านตัน
อ๋อ
ถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าดูตัวเลขนี้ผมไม่ได้หนักใจเลยเพราะเท่ากับประมาณ
เรียก20ล้านครับ
30% ของในโลกที่เราซื้อขายกันเนี่ย
อืมครับ
เป็นของคนไทย
ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าวันนี้เราจะต้องรีบระบายของเราเยอะพูดกันว่าเราแบกรับไปเยอะ ถามว่าราคามันจะไปได้ไหม
อืม
ผมต้องบอกเลยว่าราคาวันนี้ที่มันต่ำนะ
ครับ
มันต้องมาจากรัฐบาลถ้าไม่ใช่นั่นนะต้องมาจากรัฐบาลที่แล้วที่ท่านไปสร้างราคาให้มันต่ำ
มันเกี่ยวกันเนี่ยมันต่ำตรงไหนฮะ
ก็ตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยผมจำนำมา
ครับ อะฮะ
14,000ต้นทุนของผมเนี่ยเท่ากับ 22,000 เป็นข้าวสารนะ
ครับ
แต่ตอนนั้นท่านไประบายกันอยู่แค่ 12,000ก็คือ
อืม
โลละ12 บาท
ครับ
ราคามันก็ต่ำมาตั้งแต่นั้น แล้วท่านก็ไปขายกันอยู่500 กว่า ความรู้สึกของคนที่ซื้อเขาก็ยังคิดว่าราคามันควรจะอยู่ตรงนั้น
การกำหนดราคาประกันในลักษณะนั้นมันก็ทำให้การซื้อขายมันก็เป็นไปได้แต่ว่า กำหนดราคารับจำนำในรัฐบาลนี้มันสูงนี่ฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ขายไม่ออกนะฮะ
ก็นี่ไงเพราะว่าเขาต่อเนื่องมาจากตรงนั้นเขาก็คิดว่าราคามันอยู่ตรงนั้นแต่วันนี้ถ้าเราในฐานะผู้ส่งออก ของโลกอันดับหนึ่ง
ครับ
เราบอกเลยว่าต้นทุนของเรามีอยู่เท่านี้
อือฮึ
คือ800เหรียญ
ต้องขายที่800เหรียญ
ต้อง800เหรียญอัพ
ครับ
ทำไมต้องขายตรงนั้นเพราะว่าเรามีนโยบายอยู่ตรงนี้เป็นนโยบายที่ช่วยเหลือประชาชน
ครับ ถ้าเกิดขายในราคา800เหรียญ คนซื้อก็ไปซื้อประเทศอื่นสิฮะที่มันมีอยู่ประมาณ 20ล้านตันในประเทศอื่นที่กระจายกันไป
ถูกไง ใช่
งั้นเราก็ขายไม่ได้อยู่ดี
ก็อย่างที่ผมพูดไงมีอยู่30ล้านตันเนี่ยที่เขาต้องซื้อขายกัน
ครับ
ท่านไปซื้อเวียดนาม เหลืออยู่ขายออกอยู่ประมาณ 6-7 ล้านอินเดียเหลืออยู่ก็ประมาณ 5-6 ล้าน แล้วผมถามว่าแล้วที่เหลือท่านจะเอาที่ไหนบริโภคถ้าไม่มาซื้อจากไทย
อืม คือยังไงก็ตามเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องมาซื้อไอ้10ล้านของเราอยู่ดี
ก็ต้องซื้อ
ทีนี้
แต่เขาก็ต้องแมทต้องแสดงว่าอุ้ยของ เราแพงไม่อยากจะซื้อเราเพราะเขาอยากจะซื้อของถูก
ใช่ครับ อ่า
แต่เราถ้าเราบอกว่าเราทำตามเขา
ครับ
เราจะเป็นผู้นำตลาดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าราคาของเราวันนี้
อือฮึ
มันอยู่ที่เท่านี้ทั่วโลกเขารู้เขาดูข่าวสารเขารู้หมด
ครับ
แต่ มีใครบ้างอยากจะซื้อของแพงเขาก็อยากจะซื้อของถูกแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราบอกว่ามาตรฐานของเราอยู่ตรงนี้
อืมครับ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราเอาตรงนี้เป็นประเด็นให้ชัดเจนผู้ส่งออกที่มีอยู่ในประเทศไทย ท่านมาช่วยกัน
อืม
วันนี้สังเกตไหมครับว่าผู้ส่งออกเนี่ยไม่มีข้าวไปขายแล้วครับ
ครับ
ท่านจะไปให้เขาไปใช้วิธีการเดิม ไปประมูลแล้วเอาไปขายนะ
อา ได้ไหมครับ
เขาจะกล้าประมูลไปขายไหม
อะฮะ
เพราะว่าเขารู้อยู่ว่าต้นทุนเรา 800ขนาดนี้เขาซื้อขายกันประมาณสัก600เขาจะกล้าซื้อ800ไปขาย
ครับ อืม
ไม่กล้าซื้อแต่ผมบอกว่าถ้าขายกันจริงๆ
ครับ
ขายได้โดยที่ท่านบอกว่าท่านไม่ต้องมาประมูลแล้วผมเสนอนะถ้าเป็นผม
ครับ หมายถึงว่า ผู้ส่งออกทั้งหลายที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยเหรอครับ
ท่าน
ถ้า
ช่วยเอาข้าว
ช่วย ที่อยู่ในโกดังของรัฐบาล
ไปขาย
ไปขายโดยการทำไงประมูลไปเหรอครับ
ไม่ต้องประมูลผมบอกเลยว่าท่านเหมือน มีลูกค้าเก่าๆอยู่
อ๋อ
ท่านไปบอกเขาว่าวันนี้เมืองไทยเราเนี่ยทำนโยบายนี้ต้นทุนของเรามีอยู่ขนาดนี้ 800เนี่ยคุณเชื่อซื้อหน่อยซึ่งท่านอาจจะตั้งคำถามเขาจะมาซื้อทำไมเขาไปซื้อนู่น 600ผมบอกว่า
ครับ อาเพราะใช่ครับ
ก็600นั่นนะมันมีอยู่แค่นั้นนะครับ
อืม
เหลือจากนั้นเนี่ยท่านต้องมาซื้อของผมนะครับ
ครับ
แล้วผมก็เชื่อไหมว่าถ้าเราในฐานะเขาเรียกว่าเป็นขาใหญ่
อือฮึ
เรายืนราคา800อัพเนี่ยนะ ประเทศอื่นเนี่ย ถามว่าเขาจะขายต่างกับเราอีก
อืม
200เหรียญไหม
ครับแต่ว่ากว่าที่จะตัดสินใจซื้อในราคาที่แพงเนี่ย มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะต้องดูแล พื้นที่เช่าพื้นที่กระบวนการบริหารจัดการนี่ก็เป็นพันล้านที่จะหายไปในแต่ละฤดูกาลใช่ไหมฮะ
ใช่
มันจะรอไหวไหมครับไอ้ภาระที่ต้องจ่ายไปทุกๆครั้งเนี่ย
เป็นผมเนี่ยนะผมบอกเลยว่าปีหนึ่งผมคำนวณให้ดูกันเลย20 ล้านตันเนี่ยนะใช้ค่าใช้จ่ายค่าเก็บฝากดูแลประมาณสัก 4,800 ตีให้ 5,000 เป็นผมเนี่ยผมบอกว่ายังไม่ขาย
5,000 ล้าน นะฮะ
ถ้าราคาขนาดนี้ผมยังไม่ขายผมยอมเสียค่าใช้จ่ายประมาณสัก 5,000 ล้าน
ครับ
แต่ถ้าผมขายตอนนี้ผมขาดทุน 120,000 ล้าน
อ่าฮะ
แต่ผมบอกผมยอมอีกสัก 5,000 ผมดึงไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วคุณจะมาขอซื้อผมราคาถูกอย่างเดิมเนี่ยผมก็คงไม่ขาย
แล้วถ้าถึงตอนนั้นมันจะขาดทุนไปมากกว่านี้ไหมฮะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ผมมั่นใจว่าไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุน
เพราะถึงเวลานั้นผู้ค้าที่ค้าขายกับเราเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่า ราคาวันนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
ที่คุณจะไปเอา600
ครับ
แม้กระทั่งอินเดียเวียดนามที่เป็นคู่ค้ากับเราเนี่ยผมก็กล้าพูดว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องบอกว่าโอ้ก็ต้องขอบคุณไทย
อืม ครับ
อย่างนี้เขาก็ต้องไล่ตามมา
อืมครับครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าขายวันนี้ มันต้องราคาขาดทุนแน่นอน
เอ๊ะ เข้ามาสู่ประเด็นที่มีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ตีความอีกครั้งหนึ่งว่าการขายข้าวให้กับรัฐบาลอื่นเนี่ยนะครับมันต้องเข้ามาตรา 190 ไหมครับอย่างในช่วงของตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรี ช่วยพาณิชย์เนี่ย เราก็มีการขาย G2G กันไหมฮะ
ก็มีแต่ว่า
มัน
ถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่สถานการณ์แต่ละ ขณะนั้น
มันเป็นการลักษณะของการทำสัญญาหรือว่า MOU หรืออะไรยังไงฮะเวลาทำกันในอดีต
คือส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ คู่ค้าทั้งสองฝ่ายถ้าตกลงกันได้มันก็ต้องมี
ครับ อือฮึ
เงื่อนไขสัญญาเกิดขึ้น
อืมครับ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ถ้าเราบอกว่าต้องไปลงลึกว่าถึงว่าเป็นมาตรา190ไหมเนี่ยผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันยุ่งไปทั้งหมดเลยนะ
อืม
ทุกเรื่องเนี่ยถ้าจะค้าขายอะไรหรือไม่ใช่เรื่องเฉพาะข้าวหน่วยงานอื่นๆที่ต้องไปคุยกันอย่างนี้
ครับ
แล้วต้องเป็น190หมดเนี่ยผมว่า ทำงานลำบากมาก
อืม
แต่เราต้องมองเป้าหมายหลักคือว่า
ครับ ครับ
เราไปทำงานแล้วเนี่ยมันได้ผลประโยชน์ประเทศไทยหรือไม่
อืม
อันนี้ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกว่า
ครับครับอย่างที่ผ่านมานี่รัฐบาลก็บอกแล้วว่าเร่งระบายออกนะฮะมีการทำ G2G มีทำ MOU ต่างๆเนี่ย ชื่อว่ามีการดำเนินการจริงไหมครับแล้วการดำเนินการขายเนี่ย มันได้ที่800อย่างที่ท่านต้องการให้เป็นไหม
คือต้องเรียนนะครับว่าข้อมูลตัวนี้คือท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านบุญทรงท่านเป็นคนบอกว่าท่านได้ไปทำสัญญา
ครับ อา ครับ
7.3 มีหลักฐานชัดเจนอันนี้ผมก็ต้องถือว่า
ตามนั้น
ตามนั้น
อืม
ส่วนรายละเอียดนั้นอย่างที่ผมพูดคือบางทีเราไปเปิดเผยตัวเลขเนี่ยมันทำให้เกิดว่าเอ๊ะ
ครับ
ประเทศนี้ซื้อไปถูกแล้วท่านทำไมจะมาซื้อแพง
อืม
ฉะนั้นตัวเลขพวกนี้เขาจะไม่เปิดเผย
ครับ
จนกระทั่งโอเคว่ามันจบแล้วเนี่ยเขาจะมาเคลียร์กันว่า หักลบกบหนี้เท่าไหร่
อืม ครับ
ที่ผมถึงบอกไงว่าฟังดูแล้วผมมีความรู้สึกไม่สบายใจเหมือนว่าวันนี้พูดแล้วนโยบายนี้ขาดทุนเยอะแยะใช้เงินหลายแสนล้าน
อืม
คนที่ไม่เข้าใจ โดยเฉพาะคนที่ไม่ทำนาเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้รัฐบาลนี้ทำให้ใช้เงินภาษีสิ้นเปลืองไปเยอะผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ อย่างน้อยก็มีข้าวอยู่แล้วฮะ
ครับ
ครับ
แต่เปรียบเทียบกับไม่ใช่ว่าโจมตีนโยบายของประชาธิปัตย์
อา
ตอนประกันนี่จ่ายเงินทิ้งไปเลยนะปีหนึ่งประมาณแสนล้าน
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมเห็นก็คือว่า นโยบายประกันเนี่ย ประชาชนจะได้เงินน้อยกว่าจำนำแน่นอน
ครับ
ผมเปรียบเทียบให้เห็นตัวเลข
อา ครับ
10,000กับ 15,000 ประกัน
ใช่ ครับ
10,000 จำนำ 15,000
แต่ประกันราคาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรได้ครอบคลุมกว้างขวางอยู่ก็มากกว่านะฮะ4 ล้านกว่าครัวเรือนในขณะที่จำนำได้แค่ล้านกว่าครัวเรือนเองแล้วปีที่ผ่านมาเราก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมจะมีชาวนากี่คนที่มีข้าวมาจำนำล่ะถ้ามองในประเด็นนี้
คืออย่างนี้ผมต้องเรียนนะครับว่า
ครับ
ถ้าพูดถึง นะครับ
ครับ
จำนวน ประชากรที่ได้รับประโยชน์มองตัวเลขบอกโอ้ตอนรัฐบาลที่แล้วประกันได้
อืม
3.7 ล้านครัวเรือนอันนี้เหลือล้านกว่า
ครัวเรือน
ผมเลยบอกว่าจริงๆท่านต้องไปดูให้ดีนะ
ครับ
คนทำนาก็เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนั้นที่ครัวเรือนมันเยอะขึ้นเพราะอะไร
อือฮึ
ตอนนั้นเป็นซอยแบ่งนะครับท่านไปซอยว่าคนหนึ่งจะได้ให้ไม่เกิน25เกวียน
อืม ครับ
ฉะนั้นพวกนี้บ้านหนึ่งมีหลายคนไงก็สมมุติผมมีนา100 ไร่ผมก็ต้องไปซอยเป็นหลายเจ้า
อืม
มันก็ดูเสมือนว่า
อ๋อ
ได้ผล
ทั้งๆที่ว่าอาจจะเป็นเจ้าเดียวกันใช่ไหมครับ
สรุปแล้ววันนี้ก็คือเข้ามารวมกันเนี่ย
ครับอา
จำนวนครัวเรือนมันก็อาจจะลดน้อยลงแต่คนทำนาก็คือทำนา
ครับ
มันจะไม่
อืม
อยู่ๆมันแปลกไหมทำไมมันโดดขึ้นโดดลงได้
ครับ
ก็มันเกิดจากนโยบายที่ว่าท่านไปบอกว่าต้องให้เขา25เกวียนแต่ตอนนี้นโยบายรัฐบาลนี้เขาบอกจำนำได้หมดฉะนั้นมันก็เลยมารวมกันหมด
อืม ครับ ครับ อา ครับมีผู้ที่เขียนคำถามเข้ามานะครับสงสัยบอกว่าถ้าจะให้เอกชนหรือผู้ส่งออกข้าวเนี่ยมาเอาข้าวจากรัฐบาลไปขายจะทำได้วิธีไหนถ้าไม่ใช่การประมูล
อ๋อ จริงๆแล้วต้องบอกเลยต้องใช้คำว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ประมูลนะ ก็คือท่านไปตกลงกัน ในทางลับ
ครับ
แล้วก็ซื้อกันไป
อา
มันไม่ต่างกันที่ผมพูดว่าวันนี้ท่านเอาให้ผู้ส่งออกเนี่ยเหมือนเรามีของอ่ะท่านไปช่วยขายให้
อาครับ ครับ
อย่างน้อยเราบอกว่าอย่ายังไงอย่าขายต่ำกว่าราคาต้นทุนนะยันราคานี้ไว้ก่อน
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าพอเขาขายได้เนี่ยเขาก็มาตกลงซื้อกับรัฐบาลว่าสมมติว่าเขาไปขายได้500,000 ตัน
ครับ
เขาก็มาซื้อกับรัฐบาลแต่เราบอกว่าคุณอย่าไปขายต่ำกว่านี้ถ้าขายต่ำกว่านี้เราคงปล่อยให้ท่านไม่ได้
ครับ อืม
อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำได้ไง
ครับ มีเรื่องของจะเรียกว่าตั้งแต่จัดรายการมาในเรื่องของการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นที่เหมือนกันหรือว่าซ้ำกันทุกเรื่องทุกครั้งที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนั่นคือเรื่องของการยังไม่ได้รับเงินนะฮะเอาเงินไปให้กับทางโรงสีแล้วได้ใบประทวนมาแล้วแต่ว่า2เดือนไปแล้ว3เดือนไปแล้วก็ยังไม่ได้เงิน อันนี้ดูเหมือนว่าครับ
อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าต้องพูดแทนรัฐบาลว่า ประชาชนได้เงินแน่นอนเพียงแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นช่วงรอยต่อ
อะฮะ อืม
มันเป็นขั้นตอนในกระบวนการ
แต่ 2เดือนกว่านี่ก็นานเหมือนกันนะครับ
เพียงแต่ว่าเขาเนี่ย ต้องขออนุมัติวงเงินจากครม.
อา ครับ
วันนี้ทราบข่าวว่าวันจันทร์ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวนดังกล่าวก็
อืม
สามารถที่จะรับได้หลังจากนี้ไปนะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องถึงการทุจริตบางประเภทโดยเฉพาะในโครงการประกันราคาเดี๋ยวไม่ต้องอ่าน <laughs> เดี๋ยวจะนั่นไปนะครับแล้วก็ บอกว่าเนี่ยเหมือนกันก็คือ ขัดแย้งกันอยู่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เดี๋ยวก็มียื่นโน่นยื่นนี่อยู่ตลอดเวลาแทนที่จะช่วยให้ชาวนาได้รับผลประโยชน์มากๆหรือว่าทำอะไรให้มันเร็วขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเนี่ย
จริงๆผมต้องบอกแล้ววันนี้คนที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยคือชาวนาเนี่ย
มองยังไง ครับ
มีส่วนที่ได้ประโยชน์ได้ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม
อืม ครับ
โรงสี
อือฮึ
ซึ่งวันนี้จริงๆต้องบอกนโยบายจำนำเนี่ย โรงสีไม่ต้องไปหาเงินมาซื้อ
ครับ
ก็ใช้เงินของธกส.เป็นคนดำเนินการสมัยประกันนี่ต้องหาเงินซื้อเอง
ครับ
ก็ลำบากหน่อยแต่ที่สำคัญคือเขาได้ค่าสี
อือฮึ
ไม่ต่างกันนะครับ
ครับ
โกดังก็ได้มีคนที่มีกิจการโกดังก็มีให้เช่า
ครับ
แต่ต่างกันตรงที่ว่าตอนนี้คือผู้ส่งออกลำบากหน่อยคือไม่มีของอยู่ในมือที่จะไปขาย
ครับ
ฉะนั้นผมถึงนำเสนอไงว่าท่านเอาของที่เรามีอยู่ช่วยไปขาย
ครับทีนี้พอให้ผู้ส่งออกเป็นคนเอาไปขายเนี่ยมันก็จะมีข้อครหาต่อว่ามีการฮั้วกันหรือเปล่านะครับมีการเวียนเทียนข้าวหรือเปล่า กระบวนการการที่จะทำให้การรับจำนำข้าวมีความโปร่งใสเชื่อมั่นได้ทั้งในแง่ของฝ่ายที่ต่อต้านหรือประชาชนเนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมครับ
วันนี้ท่านเห็นไหมครับว่ารัฐบาลผมเห็นโดยเฉพาะท่านนายกพูดชัดเจนเรื่องการเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องการทุจริต
ครับ
เดี๋ยวนี้มีตำรวจไปเฝ้าโรงสีแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับเพราะโรงสีเนี่ยเขาอยากให้ชาวนาข้าวมาจำนำกับเขาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องไปโกงเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่ามันมีไม่กี่รายหรอกแต่จริงๆเขาอยากให้มาเพราะว่าเขาได้ประโยชน์จากการที่ชาวนาเอามา พูดง่ายจำนำกับเขาเขาได้ค่าสีค่าแปรเนี่ยเขาได้ฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเท่าไหร่
ครับ อือฮึ อืม
ไอ้เรื่องที่ตอนนี้มีการเอาข้าวเก่ามาเวียนเทียนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถามบอกว่ามันอาจจะมีแต่ผมว่าวิธีการที่จริงๆตอนนี้น่าจะทำได้อย่างคนที่ตรวจสอบข้าว ที่เขาเรียกเซอร์เวย์
อือฮึ
วันนี้ถ้าท่านเพิ่มมาตรการไปเช่นไม่ต้องไปเฝ้าแล้วครับผมแนะนำได้เลย
ครับ
ท่านบอกเลยคนที่ทำเป็นบริษัท survey หนึ่งคุณต้องมีเงินค้ำประกันเท่าไหร่
อืม
เวลาคุณเอาข้าวเข้าโกดังแล้วเกิดมันเสียหาย
ครับ ครับ
หรือเป็นข้าวที่มีปัญหา เวลาเขาเกิดเอาออกเนี่ยเอาไปจำหน่ายหรืออะไรเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบอันนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่ต้องไปเฝ้าแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วก็ตั้งเงื่อนไขตรงนี้ให้สูงเนี่ย
อือฮึ
ผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยแก้ได้
ครับครับ
แล้วผมว่ารัฐบาลนี้ ทำเรื่องนี้เอาจริงเอาจังเนี่ยผมว่ามันคงไม่ได้
อืม ครับ
เป็นประเด็นในเรื่องการทุจริตมาก
ครับ คิดว่า จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าสุดท้าย ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้จะตีความอย่างไรนะฮะว่าจะเข้าสู่มาตรา190หรือเปล่า คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรฮะหรือว่าคิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันมีบางท่านที่ปรึกษานายกนะฮะก็บอกว่า โครงการรับจำนำข้าวก็อาจจะ เป็นเหตุทำให้รัฐบาลนี้ล้มได้ถ้าหากว่าบริหารผิดพลาดอย่างไรเป็นข้อกังวลของท่านด้วยไหมฮะ
ก็คือผมคิดว่าเป็นความหวังดีมากกว่า
อืม
ท่านคงเห็นว่าถ้าเรื่องนี้ทำแล้วบริหารไม่ดีหรือมีปัญหาเราอุดช่องไม่ได้เนี่ยก็คงเป็นปัญหาแต่ผมมองว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
มันไม่เกินความสามารถที่จะทำได้เพราะเราเคยทำกันมานานแล้วมันรู้กันอยู่
อืม ถ้าจะมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงทบทวน ท่านคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องปรับปรุงทบทวนในโครงการนี้ฮะ
สิ่งที่คิดว่าจะต้องปรับปรุงทบทวนเนี่ยผมคิดว่าในเรื่อง
ครับ
ความรวดเร็วนะครับ
อืม
แล้วก็ความที่เข้าใจอย่างแท้จริง
ครับ
คนที่ทำงานอยู่ตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พูดเนี่ย พูดแล้วเหมือนว่าพูดแล้วมันทำร้าย
อืม
ประเทศเราเนี่ยโอ้ยข้าวเรามากข้าวเราไม่ดีข้าวเราไม่น่าจะขายได้ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะพูด
ครับ ครับ
พูดแล้วมันทำให้คนทำงานมันเสีย
อืม
ความรู้สึกเสียกำลังใจผมให้กำลังใจว่าคนที่ทำงานเนี่ย
ครับ
เขามีความตั้งใจอย่างเช่นประโยชน์เนี่ยมันได้กับประชาชน
อือฮึ ครับ
บางทีผมได้ยินบอกว่าโอ๊ย นักวิชาการบอกว่าชาวนาโครงการที่ชาวนาได้ประโยชน์แค่ 38% ผมเทียบตัวเลขปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นเลยมันมากกว่าเยอะ
อืม
จำนำ 15,000 มาทำเป็นข้าวสารเนี่ยออกมาได้
ครับ อือฮึอืม
24,000 ถามว่าเขาขายข้าวเปลือกจำนำข้าวเปลือกเนี่ยได้ 12,000 แล้วท่านคิดตัวเลขง่ายๆ
ครับ
มันเกินครึ่งหนึ่งแล้วแต่จริงๆข้าวเกวียนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
มันมาแปลเป็นข้าวสารตันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ตันหนึ่งนะ
ครับ
มันต้องตันกว่า
อือฮึ
ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ได้ผมบอกชาวนาได้มากกว่า 50%
อืมครับทำอย่างไรที่จะไม่ให้เรื่องของปากท้องกลายเป็นปัญหาทางการเมือง ไม่หยิบยกเป็นเรื่องการเมืองทำให้ประชาชนต้องเดือดความเดือดร้อนอันนี้เป็นสิ่งที่ฝ่ายการเมืองก็ต้องช่วยกันแก้ด้วยนะฮะ
ใช่ ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้
ครับ
ทุกคนอยู่ในสายตามองกันหมดว่าอะไรเป็นอะไรผมมั่นใจว่าถ้าทำอย่างจริงๆจังนะนโยบายนี้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
ท่านอย่ามองว่าเอ๊ะมันเราใช้เงินเยอะแยะ เสียหายเยอะ
อือฮึ
ผมต้องถามว่านโยบายอื่นๆแล้วที่ท่านใช้เงินไป
ครับ
ตอนสมัยนั้นประกันก็ใช้เงินทิ้งไปเลย
อือฮึ
ไอ้แจกเงิน 2,000 แล้วก็ทิ้งน้ำก็หายไปนี่ก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ
เขาสมัยนั้นก็บอกว่าชาวนาคนจนไม่ได้ได้แต่คนมีเงินเดือนคนรวย
อือฮึ ครับ
คนมีเงินเดือนท่านยังเอาเงินไปให้เขาแต่ไอ้คนจนไม่ได้อันนี้เป็นเรื่อง
อือฮึ ครับ อืม
แต่ละเรื่องที่นโยบายแต่ละพรรคคิดกันว่าจะทำไงแต่ผมมองว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องการช่วยประชาชน
ครับครับ ครับก็ติดตามตอนต่อไป น่าจะมีตอนต่อไปอีกทีวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่โทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามนะครับสำหรับคืนนี้แขกรับเชิญนะครับพันตำรวจโทบัญญิน
ครับผม
ตั้งภากรผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในคืนวันจันทร์สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ